วันนี้ก็จะเอาลูกกบไปปล่อยลงบ่อคอนโดนะครับ นี่ 214 ตัว แต่ตัวมันยังเล็กอยู่ จะไปปล่อยลงบ่อ นี่ครับ จะปล่อยลงบ่อนี่นะ ก็ไม่ค่อยเยอะนะ เดี๋ยวรอมันโตเราจะแยกออกนะครับ ไม่ค่อยเยอะหรอก ยังห่างอยู่ ก็จะเอาล้อรถมาเทิร์นใส่